โอเคเริ่มใหม่แล้วกัน
This meeting is being recorded.
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะออมค่ะ
Till We Talk podcast นะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เราเป็นว่างไปหนึ่ง week เนื่องจากเราติดธุระนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะกลับมากับซีรีส์ที่ส่วนตัวมาอยากแนะนำให้สีฟ้ากับพี่ออมและทุกๆคนในชาว Till We Talk ได้ฟัง นั่นก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า Extraordinary Attorney Woo นะคะ ก็คือเดี๋ยวขอพูดก่อนเลยว่าในเทปเนี้ยค่ะ จะไม่มีการสปอยตัวเนื้อเรื่องหลักแน่นอนว่าใครอยากลุ้นอะไรก็คือไปดูได้เต็มที่เลย แล้วก็วันนี้เราจะมาดูว่าคร่าวๆว่าเรื่องนี้มันเป็น feel ไหนมีอะไรประมาณไหนแบบโครงหลักที่ทุกคนจะเห็นในพวก teaser แรกก่อนที่จะเข้าไปดูในหนังนะคะ ก็คือเรามาเริ่มกันที่เรื่องโครงหลักนะคะ ของเรื่องตัว extraordinary attorney woo นะคะ เป็นเรื่องของทนายสาวที่เขาเป็นออทิสติกค่ะ ก็คือเป็นออทิสติกที่มีความฉลาดนั่นเอง มีความทรงจำเป็นเลิศ แล้วก็แบบสามารถพลิกแพลงคดีได้หลากหลาย แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นออทิสติกอะค่ะ เรื่องก็จะปูว่าเขาจะขาดคุณสมบัติในการแบบสื่อสารหรือโน้มน้าวของผู้คนนิดนึง เหมือนแบบแค่คุยปกติเขายังจะไม่ค่อยรู้เรื่องประมาณเนี้ย เขาจะแบบจะมีเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีคดีในเรื่อง แล้วก็มีพระเอกคอยอยู่ในทีมนางเอกคอยช่วยเหลือ แล้วก็มีทีมทนาย แล้วก็นางเอกเนี่ยโตมากับพ่อแค่สองคนก็คือมีพ่อกับนางเอกเลี้ยงเลี้ยงกันมาพ่อเลี้ยงนางเอกแค่คนเดียวก็ก็จะไปดูในเรื่องว่าปมมีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเหลือแค่พ่อนางเอกนะคะ แล้วก็นางเอกจะสามารถเอ่อพิสูจน์ตัวเองเป็นทนายได้ไงบ้าง ซึ่งนักแสดงที่รับบทเป็นนางเอกก็คือคนที่เป็นออทิสติกคนนี้นะคะ เขาชื่อว่า อืมสักครู่นะ แล้วเราก็เปิดให้รู้เลยว่าเขาชื่อว่า เอ่อพักอึนบินค่ะ ซึ่งเขาก็แสดงเป็นอูยองอูนะคะ ซึ่งพักอึนบินเนี่ยแสดงค่อนข้างดีคือเขาสามารถเก็บ detail ในเรื่องของการเดินสายตาการพูด แล้วก็นางเอกเนี่ยก็ในเรื่องก็จะมีเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยเล่น TikTok หรือว่าเห็นโซเชียลของเรื่องนี้นะคะ ก็จะแบบว่าเจออันนั้นอะที่สีฟ้าพูดอะสีฟ้าลองพูดสิ อันนั้นอะ
ที่เป็นแรปการแนะนำตัวใช่ไหม
ใช่แล้วระหว่างนางเอกกับเพื่อนนางเอกที่ชื่อว่า
เออที่
ดงกูรามี อืม
เอออันนี้ไม่รู้ไม่รู้ถูกผิดนะเพราะว่าขออันนี้ไว้ก่อนว่ายังไม่ได้ดูแต่ว่าไปเห็นมาจาก TikTok แล้วแบบโอ้บราวมันเก๋ไกรคือเขาแนะนำตัวกันว่าอะไรนะอู to the ยอง
อืม
to the อูแล้วก็อะอะไรขึ้นข้างหน้านะ
ดง to the กู to the ลอมี่เออ
คำหนึ่ง
คือมัน
เออแล้วเขาก็จะก็จะก้มหัวไปแล้วก็จะแดบใส่กันป่ะแห่ใส่กันอ่ะ
ถูกต้องแล้วนะก็คือ
อ่าคิวมาก
ค่อนข้างดังในโซเชียลมากๆเลยค่ะคืออันเนี้ยที่เขาพูดแรปอ่ะมันคือนางเอกชื่อว่าอูยองอูใช่ไหมก็เป็นอู to the ยอง to the อูเออคือแบ่งชื่อ
ยอง to the อู ยา
ส่วนนะเพื่อนนางเอกอ่ะเขาชื่อดงกูลามีก็จะเป็นดง to the กู to the รามี ก็เผื่อใครอยากจะไปพูดกับเพื่อนนะคะก็เลยวันนี้ก็มีออกเสียงชัดๆให้ด้วยก็ คุณพักอึนบินก็แสดงได้ดีมากในเรื่องส่วนพระเอกนะคะถ้าจะให้มานิยามก็คือเป็นคุณพ่อไมโครเวฟนะคะคืออบอุ่นนะคะแล้วแต่เป็นคนดีแบบไม่มีปมตอนนี้ไม่มีปมอะไรให้ให้เห็นก็เราดูปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นคนที่พึ่งพานางเอกได้อะไรอย่างงี้ ก็คือถ้าดูแล้วก็คือจะอบอุ่นหัวใจแสดงโดย เอิ่มค่อนข้างหล่อเลยค่ะเขาชื่อว่า คังแทโอนะคะก็คือเขาจะรับบทเป็นคนชื่อว่าอีจุนโฮก็คือพระเอกของเรานั่นเอง หล่อมากแล้วก็ไมโครเวฟเลยก็คือไมโครเวฟเดินได้ก็คือ คอยช่วยเหลือนางเอกนางเอกก็จะมีคุณเพื่อนเพื่อนสาวสองคนนะคะแล้วก็มีหัวหน้าทนายที่เขาแบบก็เปิดใจรับฟังนางเอกอะไรอย่างงี้ก็ ถ้าใครเคยดู Good Doctor ที่เป็นคุณหมอเป็นออทิสติกนักผ่าตัดนะก็ แล้วอยากดูความน่ารักของออทิสติกที่เป็นทนายความก็ แนะนำเรื่องอูยองอู ให้กับสีฟ้ากับพี่ออมไปดูนะคะก็คือสามารถดูได้ทาง Netflix ง่ายมากแล้วก็มีตอนก็เป็นซีรีส์เกาหลีเนาะ มีตอนกี่ตอนน่าจะผมผมขอเช็คสักครู่ ปกติซีรีส์เกาหลีช่วงนี้มันมีสิบหกตอนเนาะ
อืม
เรื่องนี้นี่ ก็มีโอกาสจะมีเท่านั้น เออแล้วผมก็เช็คไง ใช่แล้วมีทั้งหมดสิบหกตอนจะจบในวันที่สิบแปดสิงหาคมนะตอนนี้ เล่นมาแล้วถึงตอนที่แปดใช้คำได้ว่าครึ่งเรื่องประมาณนั้นพอดีเป๊ะ ก็
อืม
สนุกสนานน่ารักคือมันเป็นความรู้สึกน่ารักแหละคือแบบ ไม่ว่านางเอกจะทำอะไรในเรื่องคือมันน่ารักน่ารักมากก็คือตัวละครนางเอก เขาพูดอย่างคือเขาชอบปลาวาฬ เรามาเรื่องมันจะแสดงถึงความเป็นออทิสติกของนางเอกอะผ่านว่าคนคนเนี้ยแบบ crazy เรื่องปลาวาฬกับเรื่องกฎหมายมากๆเออจนแบบเหมือนแบบชอบเขาชอบมากก็สามารถไปดูได้นะคะ สำหรับโอยูสำหรับสีฟ้าคิดว่ายังไงแล้วก็พี่ออมคิดว่าไงลองสองคนลองพูดสิสีฟ้า
คิดว่าเป็น
สนใจไหม
เป็นอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจคือเราอ่ะก่อนที่จะมาฟังรีวิวจากไมค์อ่ะก็คือเห็นผ่านผ่านตามาบ้าง ตามแบบ TikTok หรือตาม Facebook ตาม Twitter อะไรอย่างเงี้ยคือพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็ ฉากการแนะนำตัว
อืม
ที่เออที่เราเล่ากันไปเมื่อกี้ก็คือ ถูกตัดเป็นมีมหรือเป็นอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างเยอะเลยก็แล้วก็เรื่องเรื่องที่บอกว่าพระเอกเป็นพ่อไมโครเวฟเนี่ยก็เห็นผ่านตาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ดูไงเพราะว่าเพราะว่ากลัวลงแดงก็เลยรอจบอยู่แต่ว่าถามว่าดูไหมก็คือดูแน่นอนอีกอย่างหนึ่งที่ได้ข่าวมาคือเรตติ้งเรตติ้งไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อืม
เรตติ้งเห็นบอกว่าเปิดตัวตอนแรกก็คือเรตติ้งแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ อี พี แปดเองคือเพิ่งครึ่งเรื่องเนาะเห็นบอกว่าเรตติ้งไม่แตะนะสองหลักแล้วหรือเปล่า
อืม
แต่รู้สึกว่าเรตติ้งอ่ะคือแบบดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากเรตติ้งแล้วก็ดูจากการรีวิวของมาแล้วก็คือไปดูแน่นอนค่ะ
อืมอืม นี
นี่
่ เออพี่ออมคิดว่ายังไงบ้างคะ สนใจหนังที่เป็นออทิสติกอันนี้ไหมคะ
ก็ สนใจนะพี่ว่ามันมันมันดูน่าสนใจเพราะว่า คือมันจะคิดว่าเออแล้วเขาจะเป็นได้ยังไงวะคือเข้าใจอารมณ์ใช่ปะว่าเออถ้าเป็นออทิสติกแล้วมันจะมีวิธีไหนที่เขาจะไปเป็นแบบ
เข้าใจ
ทนายได้อะไรเงี้ย แล้วก็พล็อตเรื่องมันดูส่งเสริมดีอะแบบ
อืม
อืม
เออถึงว่ามันถึงจะอะไรอะเขาเรียกว่าไงอะ อาจจะแบบ มีข้อ แบบไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็ดูมีความพยายามแต่พี่ไม่รู้นะว่าเขาด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
พล็อตเรื่องสร้างสรรค์เป็นเขาเรียกว่าไงนะเหมือนความเท่าเทียมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พล็อตเรื่องสร้าง
อืม
ใช่ค่ะก็อยากดูว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบไหนที่จะทำแบบเออนางเอกมันดูไปได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม ใช่เลยค่ะสองคนอีกอย่างที่มาอยากจะพูดก่อนที่สองคนอาจจะได้ไปดูในอนาคตนะคะก็คือ ปกติคือเรื่องที่มันนำเข้ามาในเรื่องอ่ะมันจะเป็นเคสคดีเรื่อยๆใช่ปะซึ่งเคสคดีที่เรื่องนี้เอามาทำอ่ะ ค่อนข้างเลือกได้ดี แบบบางอย่างมันชูจุดความฉลาดของนางเอกได้ดีแล้วก็ ชูจุด แบบ เออเหมือนพลิกพลิกแพลงนิดหน่อยของนางเอกได้ดีซึ่งแบบก็ถือว่าโอเคมากๆแบบโชว์จุดดีอะ smooth แล้วก็เลือกเลือกเคสมาได้ดี ไม่ได้แบบเป็นเคสแบบสะเทือนอารมณ์แบบดึงดราม่าแบบ เหมือนแบบผู้หญิงข่มขืนอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเคสแบบมันมีต้องแบบจุดคิดจุดที่ต้องแบบลองพลิกแพลงอะไรอย่างงี้ ก็น่า ก็แนะนำนะคะสำหรับ week นี้ก็พวกเรา Till We Talk ก็ขอจบการรีวิว
อืมจบกันป้ายยา
extraordinary ใช่จบกันปายาคือยังไม่ได้แบบแนะนำแบบ detail ย่อยนะก็
อืม
extraordinary attorney woo นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาพูดคุยก็ได้ไม่ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ก็มาคอมเมนต์ได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด follow สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ